ฮัลโหลก็สวัสดีคนท่านเลยครับผมอยู่กับ Falcon กับเซิร์ฟเวอร์ RP Project ซีซั่นแรกนะครับผม ก็ตอนนี้เวลา 8 โมง 11 นาที ซึ่งผมตื่นเช้ามา ไม่เรียกว่าตื่นดิ เรียกว่ายังไม่นอน <laughs> เพื่อมาถ่ายคลิป RP Project ตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะคนเล่นน่าจะประมาณ 18-19 คนได้มั้ง โดยประมาณผมไม่แน่ใจ ก็ยินดีต้อนรับสู่โปรเจกต์เซิร์ฟเวอร์ RP Project ที่ผมเข้ามาเป็น part แรกครับกับ Falcon หนุ่มเชื้อชาติ อเมริกา เม็กซิกันอเมริกันนะ หนุ่มคนนี้ ชอบในการขับรถฮาร์เลย์เดวิดสันเป็นอย่างมาก เชื้อชาติของเขานั้น บอกไม่ถูกสิ แต่ หลังจากที่ผมก็คือผมเป็นคนชอบเล่นไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนไม่อยากพูดพากอะไรมาก เป็นคนชอบเล่น MC อยู่แล้ว อาจจะพูดติดๆขัดๆเลยนะว่าผมอื้อมากตอนนี้ <laughs> มาถ่ายคลิป ผมเข้ามาเล่นมั่งแล้วล่ะปะปายผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวเช็คประชากรก่อน ประชากรตอนนี้ 19 คนนะ ผมบอกเลยว่า เช้ามากสำหรับผู้เล่น RP Project นะ เพราะปกติเนี่ยเขาจะเล่นกันประมาณ 2 ทุ่ม ถึง 3 ทุ่มช่วง peak time นะ ช่วง peak time นะ 300 บวก up แน่นอน ก็เล่นเซิร์ฟนี้รอ GTA World เปิดไปก่อนละกันนะครับ เสพบรรยากาศแบบนี้ไปก่อน ถ้าไป GTA World แล้วเนี่ย ผมจะพิมพ์อย่างเดียวแน่นอน ไม่มีการ พูดบทบาทใช้ไมค์ครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ RP Project เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว หาได้ในตาม YouTube ไม่ก็ Facebook Discord อะไรได้เลยครับ RP Project เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดมานานละ ซึ่งผมเพิ่งมีโอกาสได้เล่นประมาณช่วง เดือนถึง 2 เดือนให้หลังนี่เองเล่นแบบจริงๆจังๆนะ ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ ผม อยู่กับอย่างอื่นมากกว่าเล่นอย่างอื่นมากกว่า โอเคเดี๋ยว ไปดู รถกันก่อนเลยเดี๋ยวนะผมเช็คตังค์ในตัวละครแบบ 4,500 ดอลลาร์ ผมทำงานอยู่ Post OP บริษัทส่งของ น่าจะรู้จักกัน เดี๋ยวไปดูรถกันก่อนเลยว่าผมเนี่ยทำงานมาพักหนึ่งละ อยากได้รถสักคันหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวก่อนไปดูรถมาดูอาวุธก่อน ใช่เห็นพกหมวกโอ้เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ทำไมตกแมปอ่ะ เวละ เอาแล้วตกมาอยู่แล้วรถเลย ไม่เป็นไร <laughs> อาวุธก็ไม่ได้ดู มาดูรถแทนแล้วกัน ช่วงนี้ผม พยายามอยากลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะ แต่ผมไม่ค่อยมีคอนเทนต์ เซิร์ฟนู้นลงเลย มันตันมากผมเลยย้ายมาลงเซิร์ฟนี้ดู โอเคเดี๋ยว ดูรถกันก่อน โอ้ my god ดูสแพงมาก ผมลืมราคาถูกสุดไปละ อีป๊อปนี่ เมื่อก่อนที่ผมเข้ามาเล่นเมื่อก่อนมันยังเปิดขายอยู่นะ ตอนนี้เป็นของ rare ไปละ ไม่มีขายไปละ โอ้ดูสต่ำสุด 6,900 เลยเหรอ โอ้โห ฮาร์เลย์เดวิสันของฉัน มีคันอื่นไหมอ๋อ รถเริ่มต้น 4,900 ซึ่งคันนี้น่าจะเหมาะสุดละ บาย โอ้ my god ดูรถฉันสิ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราตะลุยงาน Post OP ก่อนเลย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามโปรเจกต์ Serious Roleplay สำหรับ player ที่สนใจบทบาทหรือสนใจเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้เล่นหรือขี้เกียจเล่น ก็สามารถเข้ามาดูหรือรับชมเสพบรรยากาศ พื้นๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ player ที่ติดตามสนใจบทบาทตรงนี้ แต่รถคันนี้มันดิบมากเลยแฮะ โอเค จอดรถให้เป็นระเบียบปลดล็อกเข็มขัด ตามกฎหมาย ล็อกรถไว้ด้วย ที่นี่เขาเข้มงวดเรื่องกฎมากเลยนะ ถ้าใครจะมาเล่นเนี่ย อ่านกฎและศึกษากฎแล้วก็เข้าใจความหมายของเชื้อชาติอย่างถ่องแท้ แน่นอนไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะส่งผลต่อบทบาทเราและทำให้บทบาทเราเล่นยากมาก ถ้าเรารู้เรื่องบทบาทอะไรเนี่ย เราโดนยิงคำถามอะไรพวกนี้มาเนี่ย เราสามารถตอบกลับไปได้อย่างทันท่วงทีแล้วเราดูเป็นคนที่ เอาไวรัลแบบเก่งมากเลยอะเอาจริงๆแบบเล่นบทบาทพอสมควรแล้วอะ แค่คุณตอบคำถามเขาได้อย่างเช่นแบบคุณมาจากไหนอยู่เชื้อชาติอะไรอะไรอย่างเงี้ย บ้านเกิดคุณอยู่ที่ไหนตอบเข้าไปคุณก็เฟี้ยวแล้วแค่นั้น ส่วนตัวผมนะถ้าสำหรับคนพูดเริ่มต้น เขาจะมีการอบรมการสอนเล่นทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่คุณเล่นไม่เป็นเนี่ยคุณสามารถไปอบรมกับเขามีการสอนเล่นทับมีทับดูได้เลยเซิร์ฟเวอร์นี้นะ Post OP นี่ไง คนเงียบมาก นะตอนนี้นะไม่เงียบก็แปลกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราพักรถไว้ก่อน ดู player ตอนนี้ซิ player ตอนนี้มี 18 คนรวมถึงเราด้วยทำงาน Post OP น่าจะง่าย โอ้ นี่ไง ความท้าทายของเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะเป็น ทุกๆ 10 นาทีหรือ 5 นาทีไม่แน่ใจ มันจะมีการหัก paycheck ของเราเงินจากธนาคารหรือเรียกว่าภาษี 5 ดอลลาร์ ตลอดเวลา นี่แหละครับ ความยากของ เซิร์ฟนี้ทำให้เล่นยากมาก ไม่สามารถ on กิน paycheck ได้ การกิน paycheck จะเป็น player ที่เป็นระดับ donate ขึ้นไป ซึ่งผมยังไม่อยากไปอะไรอย่างนั้น เราขยันทำงานเราก็มีตังค์ใช้ได้ การสอนใช้ทับมีทับดูเนี่ยผมเคยทำสอนไปเมื่อ สมัยผมยัง เด็กกระแบ้อยู่เลยอะ 2-3 ปีก่อนมั้ง ก็ลองสามารถเข้าไปดูได้ครับ คลิปน่าจะเป็นคลิปล่างๆเลยอะซึ่ง คลิปเมื่อก่อนอะผม ลบไปบ้างละ น่าจะเป็นคลิปนานแล้วอะใช่ แต่ตอนนั้นผมถามว่า ผมสอนแบบละเอียดไหมตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าผมสอนไม่ค่อยละเอียด แต่มันเป็นพื้นฐานได้ตอนนั้นนะ ผมนะ นี่โอเค การปรับสไตล์การเดินนะ เพราะอันนี้มันจะส่งของได้เร็ว อันนี้หยิบของมาส่งข้างใน มันถ้าเดินมันน่าเกลียดหน่อย แต่มันส่งของได้เร็วอะ อ๋อ นี่ ใช่ไหม โอเค ถูกต้อง ไป ที่ต่อไปกันเลย โอ้ เหมือนรอบนี้จะส่งที่เดียวฮะ แล้วก็เข้าเมืองกันเลย Let's go โอเค ถึงที่หมายแล้วเรียบร้อย จอดรถ ตรงนี้ แล้วก็หลังจากเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ต้องมาเช็คอิน ว่าส่งงานเสร็จเรียบร้อยกับ โปสเตอร์คนนี้ นี่เรียบร้อย แล้วก็ได้ตังค์มา 450 ดอลลาร์ จะเข้าในโทรศัพท์เราเลยนะ recheck อีกทีหนึ่ง นี่ไง ขึ้นมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเล่นบทบาทกันสักหน่อย คือควันในรถมันคุ้งมากเลยอะ เอ๊ะ ลดกระจกลงเล็กน้อย ให้ควันบุหรี่ผ่านออกไป ฝึกบทบาทเอาไว้ ร้านค้าไม่ว่าจะที่ไหนนะ มันก็ยังมาส่งตรงนี้เหมือนเดิม ใช่ นี่แหละข้อดี เราไม่ต้องไปนั่งไล่หาจุดอื่นเลย เราแค่เสียเวลาขับรถมานิดนึง แต่จุดมันก็ยังส่งเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือ2กล่อง อาจจะเป็น3กล่อง แต่เรื่องเงินเนี่ย ระบบมันจะสุ่มให้ ไม่ว่าเราจะขับไปไกลใกล้ไกลหรือเสียค่าน้ำมันกับโพส OP กับการเติมไปแค่ไหนเนี่ย มันก็ยังสุ่มให้เราเหมือนเดิม บางรอบเราอาจจะเสียค่าน้ำมันไป 50 ดอลลาร์ ไม่ก็100 ดอลลาร์กับค่าน้ำมันโพส OP แต่ เราอาจจะได้มาแค่ 450 ดอลลาร์ ใครจะไปรู้ล่ะ แวะเวียนไปดูร้านสักสักหน่อยว่ามีรอยสักอะไรน่าสนใจจริงๆบ้าง น้ำมันจะหมด โอ้ เฟี้ยว ร้านแท็กทู มาดูร้านสักรอยสักกันดีกว่า อ๋อ โอเค ผมดูรอยสักมาแล้วแต่น่าจะยังไม่สักอะ มันนี่ไม่พอในกระเป๋า รอยสักขั้นต่ำถ้าจะสักนะสำหรับผมน่าจะ 1,000 ดอลลาร์มีแน่นอน แต่ผมยังต้องใช้ตังค์อยู่ตอนนั้น โอเคก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็ รอติดตาม EP ต่อไปเร็วๆนี้ได้เลยผม มาแสดงโชว์ให้ดูแน่นอน ไม่ต้องห่วง รอติดตามกันได้เลยครับ ก็บ๊ายบาย see you again next time ครับ ก็ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ ถึงว่าขับไอ้คันนั้น เจ๋งเลย
โอ้อันนั้นรถเพื่อนฉันเอง
ซื้อมา อ๋อเหรอ
ใช่
นำเข้าเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ
อืม เจ๋งฮะคันนั้นมัน รถญี่ปุ่นอะ
ใช่นะ
อันนี้นายมาทำงานเหรอ
อืมจริงๆฉัน จะพูดว่าไงดีฉันเป็นไกด์อาสาคอยแนะนำแบบว่าประชาชนที่เพิ่งเข้ามาใหม่
อ๋ออืม โอ้ อืมอืม
ใช่ ปกติแล้วเขาจะมารวมตัวกันนี้เยอะนะไม่ว่าจะเวลาไหน
ใช่ อ๋ออืมใช่ใช่ปกติอ๋อใช่ปกติฉันแวะผ่านมาอยู่ คนเยอะอยู่
แต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ รายได้นะที่มันลดลง
เออ ฉันก็คิดอยู่นะเพราะว่าที่ฉันทำมาวิ่งมาสองรอบวันนี้450 ดอลลาร์ราคาคงที่เลย
ใช่
แต่มันก็โอเคอะถ้าขึ้น tier อื่นแล้วน่าจะได้เพิ่มกว่านี้ละมั้ง หรือเปล่า
อืม ใช่แต่ฉันเห็นเขาประกาศว่าลดลงครึ่งหนึ่งเลย
ใช่เมื่อก่อนฉันทำได้500ถึง600ดอลลาร์เลยอะ มันคงที่แล้ว450ดอลลาร์มัน สำหรับฉันมันน้อยไปพอสมควรเลย
แต่นะ เหมือน พอคนมาทำเยอะๆแล้วบริษัทเขาไม่มีทุนจ้างอะคิดว่า
ใช่ฉันก็ว่างั้นแหล้วเพราะ ช่วงนี้คนฟูที่นี่เยอะมากแล้วนายทุนน่าจะ โอ้แย่เลยเอาจริงๆใช่
เจ๊งกันเป็นแถบ ก็แต่นายเป็นคนที่ไหนอ่ะ เห็นนายพูดเม็กซิกันด้วย
เออ อะไรนะ
เห็นนายพูดภาษาลาตินด้วย
อ๋อใช่ฉันเม็กซิกันอเมริกา เม็กซิกันอเมริกันใช่
อืม
ไม่ใช่เต็มตัวแต่มาครึ่งครึ่ง ครึ่งควบลูก
อ๋อเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ประมาณนั้น yes sir
คนเม็กซิกันที่นี่เพียบเลยอะ
อ๋อ อ๋อดีดิแสดงว่าฉันมีพวกพ้องที่นี่เยอะเลย
ใช่
ใช่แล้ว อ๋อตอนนี้ไม่มีไกด์นำทางในเป็นไกด์นี่รายได้ดีไหม
อ่าฉันไม่ได้อะไรนะ ฉันแค่แบบอาสาเฉยๆ
อาสาเหรอ
ใช่
อ๋อ ทำฟรีไม่มีตังค์เจ๋ง
ใช่แล้วฉัน เรื่องตังค์ไม่ค่อยสำคัญสำหรับฉันเท่าไหร่อ่ะ สำคัญคือ connection มากกว่า
เอ้ยเฟลฮะ เออฉันมีอะไรจะถามอย่างหนึ่ง
เลย
ไอฟุตมันซื้อได้ที่ไหน
ไอฟุตใช่ไหมนายรู้จักอันนี้ไหมเวพุชชี่
ใช่แล้ว เวอร์พุชชี่เหรอ
ใช่ ถ้านายเปิด
แป๊บนะ
map ดูอ่ะ
ฉันดู GPS แป๊บ
มันจะอยู่ริมทะเลที่เป็นสัญลักษณ์ตัว M สีเขียวอ่อนนะ แถวแถวสวนสนุกอะ
อ๋อฉันเจอแล้วตรงนั้นเอง
แล้วนายไปซื้อได้เลยเครื่องประมาณ1,500น่ะ
1,500วิ่งงานสองรอบก็ได้ละโอเค คนที่นี่น่าจะใช้ iFood กันเยอะ
แล้วอ่ะ
เออละ Android นี่มันยังจำเป็นอยู่ไหม ติดต่ออะไรได้ไหม
จำเป็นอยู่นะ Android
ใช่เหรอ
ส่วนมากจะเกี่ยวกับแอปที่เป็นส่วนของภาครัฐอะ Android ส่วนแอปก็จะเป็นแอปแบบว่า ความบันเทิงซะส่วนใหญ่
อ๋อแล้วเออ พวกร้านอาหารอะไรพวกเนี้ย
ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยมีร้านไหนเปิดนะนายต้องรอดูประกาศอะเขาจะประกาศใน โลกออนไลน์นะ
อ๋อเช็คได้ใน iFood ใช่ไหม
อ่า เขาจะประกาศผ่าน เขาเรียกว่าอะไรช่องทางสื่อสารออนไลน์แหละเพื่อน
อ๋ออารมณ์เหมือนโทรโข่งทั่วไปปะ
ใช่แล้ว
อ๋อเราจะได้ยินกันทั่ว
หรือไม่ก็เขาจะประกาศในแอป Birdie ที่อยู่ใน iFood อะสองช่องทาง
อืม เออฉันรายได้นี่เขาปรับมานานยังอะ
จะเพิ่งปรับเมื่อวานเลยนะ
โอ้โห เว้ยแล้วแสดงว่า ฉันมาทำช้าไปวันหนึ่งตังค์หายไป200 ดอลลาร์เลย หายไปบานเลย
ไปอ่ะ แล้วนายมีเพื่อนแบบว่าอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่อะฉันมาคนเดียวอะ ฉัน
อืม
ดาบหน้าค่อยว่ากัน ยังไงอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
มันโอเคสุดสำหรับฉันใช่แล้ว
เข้าใจได้ ฉันก็มาคนเดียวเหมือนกัน แล้วก็มาเจอสังคมที่เนี่ย
ใช่ มัน ยากมาพอสมควรแหละเออมีห้องพักแนะนำฉันไหม ราคาไม่แรง และอยู่ได้สบาย
อืม
ๆใช่
ถ้าฉันแนะนำที่ดีที่สุดของ ย่านเนี้ยนะก็คูก้า
ตอนนี้ คูก้าเหรอตอนนี้ห้องพักฉันมัน จะปิดตัวละ
อือฮึ หรือถ้าไปโซนนอกเมืองก็นู่นเลย แคนดี้ชอโมเตล
ราคามันเท่าไหร่2,000
ประมาณนั้น แล้วแต่ห้องนะ
โอเค ไม่แย่มาก
แต่ส่วนมากฉันก็อาศัยนอนตามแบบว่า อู่รถอ่ะ ฉัน นอนที่อู่เบนนี่นะ
อูเบนนี่เหรอเออ
ใช่
คุ้นๆได้ยินผ่านหูแฮะ
อยู่แถวแถวเนี้ย
เออใช่ฉัน
แถวแถวถนนฟอรัมไดอะ
ได้ยินผ่านหูมาบ่อยมากเลยว่าอูนั้น คนเข้าคนออกบานเลยอะแต่ไม่เคยผ่านไป
ใช่ทำเลทองนะอู่นั้นอะ
ใช่
ฉันก็อาศัยรู้จักกับเจ้าของอู่อะ ก็เลยขอเขานอน
อืม
หน้าอู่คอยเฝ้ายามให้ตอนคืน
อืม
ถ้านายไปนายน่าจะเห็นที่นอนฉันอ่ะ
นายนอนตรงนั้นเต็มตัวเลยเหรอไม่ไปไหนเลยอะ
ใช่อ่ะ ใช่แล้วอ่ะ
โอ้โห อยู่คุกอยู่กับอู่แสดงว่านายเรียนรู้ช่างมาพอสมควรเลยใช่ไหม
อืมไม่เลย
อ้าว
ฉันไม่ได้เป็นช่างไม่มีความรู้ช่างเลย
นอนเฉยๆโอ้โห
ใช่
เขาไม่ไล่นายยังไงเนี่ย
เหมือนที่ฉันบอกอ่ะ ชั่นสำคัญไง
สำคัญจริง
ใช่ connection ถ้ามี connection เงินก็ไม่จำเป็น
ใช่
ฉันก็อาศัยนั่นน่ะนอนที่อู่แล้วก็ขอข้าวเขากินฟรีอะ
ใช่ โอ้โห นายไม่โดนไล่มาได้ไงเนี่ย
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะพวก
โอ้
ใช่ แค่นี้ชีวิตก็อยู่ได้แล้วสวัสดี
ดีพวกฉันอยากจะถามอะไรพวกนายหน่อย
ว่าไงอ่ะ
อ๋อ
พวกนายรู้จักใครที่ ขายกระสุนปืนไหมพวก
เอ๊ะทำไมอยู่ๆนายก็มาถามเรื่องนี้ล่ะ
เปล่านะพวกฉันถามดูเฉย
อื
เออฉันขอตัวก่อนแล้วกัน
ม โอเคเลยอะ นายชื่ออะไรนะแนะนำตัวกันให้รู้จักสักหน่อยดีกว่ามั่ง ก่อนที่จะถามอะไรพวกนี้อะ